ตอนนี้ไข่มุกกำลังจะทำการ ล้างผักนะคะ โอ้กางเกงอีจานะคะห้อยไว้ใช้แล้ว
โอ้ เป็นเพราะ ว่าไปทำงานจริง
อืม
ๆสาบานก็ตายฟรี
เอ้ยวันไปก็ไป ถ้าทำงานก็ทำ
อืม ได้ ไม่เถียงหรอก
อ่าเด็ดออกเด็ดออก
อ๋อมันต้องตัดด้วยเหรอ
ฮะ ตัดเหรออ่ะใช่ใช่เพราะว่าเป็นเจ้าของเล้าผักมาก่อนอะไรนะเออไม่ใช่เล้าเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ และแล้วผักด้วยนะ แรงผัก
อะไรนะ
แผงผัก
เออเป็นเจ้าของแผงผักมาก่อนนะฮะ
เล้าผัก
เออแล้วเนี่ยเขาใช้กับไก่เนาะ
เล้า ตลก
อ่าไข่มุกกำลัง น่าสมกับเป็นเจ้าของแผงผักจริงๆอ่าอ่าเรียบร้อยเป็นหนึ่งไม่ต้องล้างก็ได้นี่สะอาด
เฮ้ยดินนี่
อื มตู้เย็นทำน้ำแข็ง
อ๋อ
เหมือนผีเรา
เมื่อคืนนี่หนูเดินมาตั้งตีหนึ่งหนู เดินกลับไม่ทันเลย
เสียน้ำแข็งทำเหรอ
ได้ยินอยู่ข้างนอก
อ๋อ
ไฟนี่ปิดกันหมดแล้วนะ
ลงมาหาของกิน ตีหนึ่งไข่มุก
โอ๊ยมัน ใหญ่มาก
ตรงกลางน่าเอาไหมแกนตรงกลาง
เอา
เนาะเออ แล้วก็ไปล้างอ่ะ
ใช่ แต่มันใบเล็กมากเลย
อืม อ่า นะฮะ
หลังล้างจานไม่ต้องเห็นก็ได้
ให้รู้ว่า เออทำกับข้าวกินนะบ้านเนี้ยไม่ใช่ทำนะแกะกับข้าวใส่ห่อกินนะเออ ฮะ ยังไม่ได้ล้างจาน อืม อืม ฮะไข่มุกกำลังล้าง อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะไข่มุก
น่าจะผักกาดแก้วไม่ก็ผักกาดหอม
เออผักกาดแก้วหรือผักกาดหอมเนาะอะไรสักอย่างแหละทุกคน
ใช่
ใครทราบก็ตอบมาด้วยนะคะ
ไม่มีใครสร้าง
ว่าไม่มีใครดูถึงตรงนี้ สองนาทีแล้ว อ่า เราจะกินกับอะไรคะนี้
กับปลาเผาค่ะ
กับปลาเผานะคะอีกครึ่งชั่วโมงปลาเผาจะเรียบร้อย
เนื่องในวัน
เนื่องในวัน อ่าห้าสิบเจ็ดปีปรารถนา ผิวขำสู่ปรารถนาสิวพิมพา
เย้ตอนนี้มีครอบน้ำอยู่
มาแต่ผัก พี่กึ้งมาแล้วกับพีเตอร์มาแต่ผัก พี่ฝนพาโยโย่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต แต่ว่าไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนเลย
กดโม้เลย
มีแค่ตาฝน และโยโย่ และต่อไปเดี๋ยวไข่มุกจะทำการหั่น
ต้องหั่นก่อนหรือว่าจะล้างก่อน
หั่นก่อน หั่นก่อนเลย อ่า เจ้าของแผงผักต่อนะฮะ
อนาคตก็อาจจะเป็นต่ออีก
เออ สนใจไหม
ไม่
เยอะไปมากนะ
ไม่
เขากินกันยังไงอะเขาไม่กินหัวเหรอเขาหรือเขาตัดแต่รากไข่มุก
นี่แหละถูกแล้ว ใช่ถูกแล้ว
ทำไมปกติเห็นเขามีหัวด้วยวะ
นิดเดียวเขามีนิดเดียว
เหรอ
น้อย นี่อันนี้แต่ถูกแล้ว
จริงอ่ะ
ใช่ วันนั้นที่เฮียโพสต์มาก็อย่างนี้
เหรอ ไม่ไม่แต่ตรงนี้มันน่าจะมีไว้หรือเปล่า ไม่ได้เหลือไว้หรอ ไปปลูกอีกได้เนี่ย
ใช่ใช่เราไปปลูกได้
ใช่เหรอว่าไข่มุก
ใช่ นี่ไงพี่แฝดนี่เราก็กินแค่นี้
ไม่ปกติพี่ไม่กินอันนี้
เดี๋ยวหนูล้างให้เอาไหม
พี่ พี่กินแต่อันนี้นี่ไงพี่กินแต่ผักกาดแก้วเลย
อุ๊ยแต่มันถ้ามันล้าง ถ้าเป็นแม่ค้าก็จะยากหน่อย
ทำไม
ร้านข้าวหมูแดง
ทำไม
เขาก็มีด้วยนี่นะแต่มันต้องล้างให้มันไม่มีดินนะ
เออเขาก็จะตัดรากออก
เราเราให้พี่แฝดอันนี้ก็ได้
ไม่พี่ไม่กิน
เอ้า
พี่กินแต่
หัวไหนบอกพี่เมื่อกี้พี่บอกพี่กิน
พี่กิน ไม่พี่ไม่เห็นคนอื่นกินน่ะหมายถึงอ่ะหมายถึงว่ามันมันจะเหลือไปทั้งต้นเดี๋ยวเราถามป้ากึ้งเดี๋ยวมันก็รู้
อ๋อ
<laughs> พี่เห็นมันอยู่ทั้งหัวนะ ช่างมันเถอะยังไงพี่ก็ไม่กิน
ไอ้กีตาร์
อืม
โอ้โหเสียงดังจัง
มาแล้วมาแล้วไม่มีเพื่อน <laughs> อยู่โรงเรียนไม่มีเพื่อนไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต เอาไม่ตัดก่อนนะ
น่ะ ตัดเหรอ
เออ
ตัดอันนิดนึงพอเนาะ
เออตัดรากออกก็ได้หรือว่าจะตัดแบบอันนี้ก็ได้ อืม
มาถึงก็ตึงก็บ่นอย่างเดียวเลย ไข่มุกเจ้าทำอะไรของเจ้าเนี่ย ความผิดก็จะอยู่ที่ไข่มุกหมดเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีใครผิดเลยยกเว้นไข่มุก
เออน่ะทำเถอะเออ ไม่มีใครกินหรอก
เนาะ
อืม ก็กึ่งกินมั้งตัดรากออกนิดเดียว เออ ไปปลูกใหม่ได้เลยอะ
อ๋อใช่แล้วก็ไม่ต้อง
ใครใครจะไปปลูกเนี่ย
นี่ปลูกเอง
ไข่มุก
ฟิลเตอร์
ไข่มุกจะปลูก
นั่นหนูชอบปลูกอยู่
อ่าฮะ อืม อ่า ไม่พอเหรอ อืม
นี่หม้อจิ้มจุ่ม
หม้อ หม้อที่น้ำฝนค้างไว้อย่างนี้นั่นก็ดำไปเลย
ล้างอีกนะ ผักไม่สวยเลยอ่ะ
สวยไหน
มันเหลืองอ่ะอันนี้
เออ ไม่เป็นไรหรอกขี้เราก็เหลืองเหมือนกัน
พี่แฝดเลย
อันนี้กล้วยนะ banana นี่แต่ถ้ากล้วยน้ำว้าเขาเรียกเรียกว่าอะไรไข่มุก
บานาน่าหวา
เพื่อบานาน่าวอเตอร์วา มดดำก็จะเป็นหลายนะคะ ปลาเผา ปลานิลเผา
มดดำ everywhere ค่ะ
อืม
เห็นไหมทุกที่เลย
มดดำ everywhere มดแดงก็ everywhere เหมือนกัน
ทำไมมันต้องขึ้น ได้ค่ะ
ได้แล้วนะคะ ไข่มุกก็จะถือไปนะคะ
ไปค่ะไปเสิร์ฟปะกึง
ไปค่ะ ให้ปะกึงด่า อืม อืม แล้วปะกึงไปไหนปะกึงไปดูเอาปลาเหรอ โอ้ยดูเมฆสวยมาก เมฆสวยมากเลย ทุกคนเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปพี่โยไปยืนอยู่ตรงนู้นพี่โยอยู่ตรงนู้น พี่โยไปไปยืน ถ่ายรูปถ่ายรูป ก่อนน่ะ